ทีนี้เรามากันที่หนุ่มคนนี้กันดีกว่านะคะ คุณเป๋าวริศค่ะตอนนี้นะคะ ก็ได้ชิมลางนะคะไปเล่นละครแล้วแหมมีความรู้สึกยังไงต้องไปฟังกันค่ะ ทำธุรกิจพันล้านขายรถ10 ล้ออยู่ดีๆนะคะล่าสุดไฮโซหนุ่มหล่ออย่างเป๋าวริศก็พลิกบทบาทหันมาเล่นละครเพื่อนรักเพื่อนริษยาเป็นเรื่องแรกในชีวิตงานนี้เจ้าตัวก็เปิดเผยค่ะว่าทำการบ้านหนักเป็นพิเศษไปเรียนการแสดงกับหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลที่เป๋าบอกว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากๆกับประสบการณ์ในการไปเรียนการแสดงครั้งนี้ค่ะ
สนุกมากเลยครับคือเป็นการแสดงผมไม่คิดว่าการเรียนแสดงจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่าผมก็เท่าที่ทราบก็ไม่เคย เรียนไม่เคยแสดงมาก่อนแล้วได้มาเรียนกับหม่อมน้อยเลยเริ่มมาจากผมได้เจอกับ พี่นิดนะครับ ผมได้เจอพี่นิดที่อังกฤษนะครับแล้วผมก็กลับเรียนจบพอดีพี่นิดก็เลยอยากให้แบบ คิดว่าเราน่าจะทำได้ก็เลย ครับก็เลยเกิดมาดีขึ้นครับเรียนกับหม่อมน้อยนี่ทำให้เรามีสมาธิในการแสดงมากขึ้นนะครับ ผมดีใจมากเลยครับพูดไปแบบอธิบายได้ยากมากเลยครับคือต้องไป สัมผัสเองครับเพราะหม่อมน้อยจะสอนเหมือนแบบ ใช้ทั่วร่างกายในการฝึกฝนนะครับ พูดยากมากเลยครับผมใช่ครับหนักมากคือใช้ร่างกายหนักครับ ใช้ร่างกายหนักเหมือนแบบเหมือนเอ็กซ์ไซส์เลยครับอย่างที่เรียนไปสมาธิดีขึ้นมากครับแล้ว เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆตอนที่เรากำลังแสดงอยู่ครับสนุกมากครับ ติดใจหรือเปล่าไม่ทราบครับแต่ตอนนี้สนุกอยู่ครับที่อยากเล่นในใจเหรอครับ ผมชอบ แบบที่ไม่เครียดมากครับแบบตลกตลกครับ ครับแบบ comedy ครับแบบพี่เกิร์กชูเลอร์อะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับเล่นหนังดีนะครับผมว่าเล่นหนังเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่ควรมีโอกาสได้เรียนรู้ครับ ตอนนี้ขอเรื่องนี้ให้จบก่อนดีกว่าครับค่อยๆไปครับเพราะเราใหม่อยู่ครับเราต้อง เอาโฟกัสไปอยู่จุดเดียวอย่างเดียวก่อนนะครับดีกว่าครับผม
สำหรับผลงานการแสดงนะครับของหนุ่มคนนี้ก็ใกล้จะได้ชมกันแล้วนะครับกับเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยาเร็วๆนี้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับเพื่อนรักเพื่อนริษยา
ค่ะ คงมีสาวๆหลายคนอยากจะรอดูแหละหน้าตาแบบ in trend น่ารักเชีย
ชอบไหมนักเรียนนอก
ก็ดี
ก็
<laughs> ก็น่ารักดีนะคะ
ได้อยู่นะ